การประกวด Miss Thailand International รอบชุดว่ายน้ำค่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือบรรยากาศสดๆเลยฮะ
สวยมาก
เนาะดูความปังความพร้อมของเวทีนี้กันฮะฝากติดตามวัน final ด้วยนะฮะทุกท่านไปค่ะ
เดี๋ยวดูคนต่อไปนะแม่งเหมือน จีนมาแล้วจีนมาแล้ว ไม่แต่ถ้าฟ้าใส่เป็น เอ็ม วี พี ตาบอด
อย่ารีบลูกอย่ารีบแม่ไม่ได้เก็บภาพเลย
ค่อยเดิน มีมีมี
โอ้สุดมากๆค่ะขออนุญาตปรบมือ ให้ค่ะ สวย ท่าน พี่ขออนุญาต สวยงามทั้ง สิบสี่ ท่านเลยพี่อนุญาตแทรกนิดนึงนะคะพี่เขาเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขแล้วกัน นะคะสวยไหมคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะลูกแล้วก็ พูดอะไรก็ได้ให้คุณยานินหรือว่าทุกคนที่นี่เลือกเราเป็นขวัญใจที่นี่ให้ได้ค่ะลูก
สวัสดีค่ะ MTI ศูนย์หนึ่ง มีนกาญจนา ณ กาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ วันนี้มีมีความตั้งใจและความมุ่งมั่นความพยายาม และมีนมั่นใจมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนเลือกมีนด้วยนะคะ MTI ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ MTI ศูนย์สอง จูลี่ มิลิน มาโน วาลิลี่ เลเพอร์ จูลี่นะคะตั้งใจมากๆ ก็ฝากพี่ๆ แม่ๆ และทุกคนโหวตให้จูลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เจ้าทุก สามนะคะ I have a project support mountain
ไม่ไม่ได้
of the quality.
กันไหน
เอาแกไหนหายไปเลยไม่ไม่ได้เลยอ่ะ
กันไหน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 ไม่ไม่
So I believe
ไม่ ไม่ งั้นอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งไม่ไม่อย่าเพิ่งคุย
every woman and every child
สั
deserve to be seen, to be heard, and to be shine.
ขอไม่ไม่ อย่าเพิ่งคุยโทรศัพท์ เอาไม่ก่อนแล้ว
ยังไงก็ support โนนี่แล้วก็โหวตให้โนนี่ด้วยนะคะ MTI ศูนย์สาม ค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยศูนย์สามนะคะ โอเคค่ะศูนย์สี่
สวัสดีค่ะ MTI ศูนย์สี่ น้ำทิพย์สัสิสุริยะจันทราทองค่ะ น้ำทิพย์เป็นคุณครูค่ะ การประกวดครั้งนี้นะคะ น้ำทิพย์พกความหวังของเด็กๆทุกคนมาด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะคะ ช่วยโหวตให้น้ำทิพย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ำทิพย์ที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับเด็กๆ ในเรื่องของความพยายามและการเรียนรู้ของมนุษย์ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยคุณครูสาวค่ะ หมายเลขต่อไปจ้ะ
Hello, ladies and gentlemen. My name is Maple Napatson Supriya Sunthorn M T I ศูนย์ห้า และวันนี้เมเปิลพกความมั่นใจมาเต็มร้อยพอได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มที่ Sundance Day Club ขอบคุณค่ะ
นะคะ โอ้โห มาค่ะคนต่อไป
สวัสดีค่ะ MTI ศูนย์หก โสดา โสดารัตน์ราตรีแน่นอนนะคะว่าโสเชื่อค่ะว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร และในวันนี้และโสก็เชื่อค่ะว่าโสมีความพยายามที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ และอีกหนึ่งความสำเร็จของโสก็คือทุกคนค่ะ วันนี้นะคะฝากโหวตฝากเป็นกำลังใจให้น้องโส MTI ศูนย์หก ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ MTI ศูนย์เจ็ด ใบตอง เกตแก้ว สังทอง ครั้งนี้เป็นการประกวดระดับประเทศครั้งแรกของใบตองนะคะ ใบตองตั้งใจและมุ่งมั่นมากๆ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ
MTI ศูนย์เก้า ถุงแป้ง เขมสิริ สิริเวชพันธ์ แป้งนะคะเป็นอดีตนักกีฬาโปโลน้ำทีมชาติไทยค่ะ มาวันนี้เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าแป้งก็สามารถเป็นนางงามได้เหมือนกัน ทุกคนช่วยเป็นแรงเชียร์แรงเชียร์แรงใจให้แป้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำฝน MTI สิบ อลินลพัฒน์ศรีสิริรังสีมากุลค่ะ ที่มาหัวหินยังวันในวันนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆน้องๆชาวหัวหิน เป็นกำลังใจให้น้ำฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นญาติกับดารา สิริเวช มือสิมึง
สวัสดีค่ะ MTI หนึ่งสิบ ญี่ปุ่นวลีวิวัฒน์เนื่องขันตีค่ะ หนูก็อยากจะเป็นขวัญใจหัวหิน อยากเป็นขวัญใจ ซันแดนซ์ เดย์คลับ สักครั้งนะคะ โรงแรมสวยๆ ติดริมทะเลสวยมากเลยค่ะ ฝาก MTI หนึ่งสิบ ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ MTI สิบสอง ปามี่ธนิดาพวงจันทร์ค่ะ หัวหินถิ่นมีหอย ซันแดนนะคะ ก็มีคนที่น่ารักค่ะ ยังไงฝากซันแดนแล้วก็ฝากปามี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ MTI สิบสาม เจนนี่ เจนนิเฟอร์ มาลิชค่ะ I'm a Barbie girl in a Miss Thailand International world and life's fantastic at Sundance Day Club ค่ะ ฝากฝากเป็นกำลังใจให้หญิงสีพลอนคนนี้ด้วยนะคะ MTI สิบสาม เจนนี่ เจนนิเฟอร์ มาลิชค่ะ
你好，大家好，我 M T I 幺四美美พิมพ์กันพาตั้งสุริยะวงศ์สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกคน ดิฉันเมเม่พิมพ์กันพาตั้งสุริยะวงศ์ MTI สิบสี่ นะคะ เมเม่เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยทำอะไรมาหลายอย่างในชีวิต มีทั้งความผิดพลาด วันนี้เมเม่อยากจะมาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่พิสูจน์ตัวเองและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลาย ๆ คนค่ะ ว่าไม่มีอะไรที่จะสายเกินไป ถ้าเราคิดจะทำขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ MTI สิบสี่ เมเม่พิมพ์กันพา ขอบคุณค่ะ谢谢大家
ค่ะขอบคุณทั้ง สิบสี่ ท่านสาวงาม แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่าน ขอเสียงปรบมืออีกรอบค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวๆกันด้วยนะคะ เพราะว่านี่คือรอบสำคัญค่ะ ที่จะเลือกว่าใครเป็นขวัญใจของ Sundance Day Club คุณยานินคือแบบว้าวทุกคนนะคะ ก็ทุกคนนะคะมีส่วนร่วมให้เป็นขวัญใจได้ ชอบใครรักใครเชียร์ใครจิ้มไว้เลยนะคะ เอาละค่ะ พักความสนใจกันสักครู่นะคะ ว่าใครจะได้เป็นขวัญใจในเย็นนี้ค่ะ และในวันนี้อ่าสวยทุกท่านนะคะ แล้วก็ performance ดีทุกคนเลย ค่ะ แล้วก็ นี่นิวนะคะขอเชิญนะคะคุณยานินหรเวชกุลนะคะผู้บริหาร Sundance Day Club ค่ะ ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลให้กับสาวๆนะคะแล้วก็น้องจีนด้วยค่ะ คุณอภิอภิสราธาดาดลทิพย์ค่ะ Miss Thailand International สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเตรียมเลยยืนตรงกลางเลยเพราะว่าพี่นิวจะเปิดนะคะ เปิดคะแนนนะคะแล้วก็จะบอกหมายเลขผู้เข้าประกวดว่าท่านไหนเลขไหนจะได้ค่ะ เอาละค่ะ ผู้ที่จะได้รับนะคะขวัญใจ Sundance Day Club หัวหินได้แก่ ขอเสียงหน่อยนะคะว่าเชียร์เบอร์ใครบ้าง ไหนเบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะทุกคน เบอร์อะไรนะ โอ้เบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์อะไรอีกจ๊ะ เบอร์เจ็ดเบอร์ไหนอีกคะเบอร์สี่ อ่าฮะ ตื่นเต้นกันมากๆเลย เบอร์เก้าเบอร์ไหนอีกคะ โอเคอ่ะไม่เล่นละไม่แกล้งละ ผู้ที่ได้ขวัญใจ Sundance Day Club หัวหินในวันนี้ได้ ได้แก่หมายเลข อย่าช็อตไม่นะไม่ห้ามช็อตเด็ดขาดได้แก่หมายเลข พี่นิวขอเสียงดนตรีได้ไหม
ได้ค่ะขอเสียงกรี๊ด
ขอเสียงกรี๊ดและเสียงดนตรีความตื่นเต้นหน่อยค่ะ <laughs> อ้าว โอเค เอาล่ะ ผู้ที่ได้ขวัญใจ Sundance Day Club หัวหินในวันนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลขศูนย์เก้าค่ะ อาฮะ ตามที่ทุกคนคาดหมายนะคะเอาเชิญแชร์รูปได้เลยค่ะ คุณยานินหรเวชกุลนะคะผู้บริหาร Sundance Day Club ได้มอบรางวัลนะคะและก็มีน้องจีนค่ะอภิสราธาดาดลทิพย์นะคะ Miss Thailand International สองพันยี่สิบสี่ นะคะได้มอบช่อดอกไม้นะคะโอเคค่ะได้ถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆคนสวยๆกันเลยค่ะเชิญค่ะ ค่ะถ้าถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะนี่นิวขออนุญาตเชิญคนที่นิวได้พูดประกาศต่อไปนี้นะคะเป็นทีมงานได้ขึ้นมาถ่ายรูปนะคะได้แก่เทศบาลหัวหินค่ะ ชมรมหัวหิน Women Club ค่ะหัวหิน Market Village ค่ะ แล้วก็ทีมงานของ Sundance Day Club ค่ะได้มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะขอเชิญค่ะ